ผู้นำปรับตัวเพื่อการเปลี่ยนแปลงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Adaptive Leadership นี้ จะมองการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องท้าทายครับ เป็นเรื่องของ challenging ครับ เพราะอะไรครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น มีหลายประเด็นที่เราควบคุมไม่ได้ โดยส่วนใหญ่ควบคุมไม่ได้ครับ เราควบคุมได้แค่เรื่องของตัวเราเอง การจัดการหรือภายในองค์กรเล็กๆน้อยๆที่พอควบคุมได้ บนสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นความท้าทายของผู้นำการเปลี่ยนแปลงก็คือ เราอาจจะต้องมองว่าความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลง หลายครั้งครับที่ผู้นำไม่ได้ตระหนักรู้ในเรื่องขององค์กรปรับเปลี่ยนตัวเองเพราะอะไร จริงๆแล้วความจำเป็นนี้คือเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงก่อนที่เหตุการณ์จะมาบังคับให้เปลี่ยนแปลงนะครับ มีหลายๆองค์กรครับที่ปัจจุบันนี้ปล่อยให้สถานการณ์มาเป็นตัวบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงงั้นความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลงถ้าผู้นำการเปลี่ยนแปลงตระหนักรู้ได้เร็ว ก็จะไม่รุนแรงเท่ากับสถานการณ์มาบีบบังคับให้เปลี่ยนแปลงครับ ความท้าทายต่อมาครับเป็นเรื่องประเด็นสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเราจะปรับจุดไหน เราจะเปลี่ยนจุดไหน เราจะปรับเรื่องอะไร เราจะใช้อะไรในการเผชิญกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ เป็นจุดตัดสินใจของผู้นำครับงั้นประเด็นสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลง เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องทันและก็ได้ผลลัพธ์ การเปลี่ยนแปลงไม่สามารถที่จะลองผิดลองถูกได้มากนักนะครับ เพราะว่าสถานการณ์เกิดขึ้นแล้วงั้นตรงนี้ก็จะส่งไปถึงที่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ แน่นอนครับตัดสินใจอย่างหนึ่งย่อมกระทบอย่างหนึ่งแน่นะครับสมมตินโยบายเราไปใหม่ที่ทางธุรกิจไปอย่างนี้ คนเก่าพร้อมไปจำนวนไม่ถึงครึ่งครับ แต่หากท่านพัฒนาทีมงานไว้ล่วงหน้า เป็นไปได้ครับที่คนส่วนใหญ่จะคล้อยไปกับทิศทางใหม่ แต่โดยหลักการแล้วจะไปไม่ถึงครึ่งครับ จะประมาณหนึ่งในสามที่พร้อมไป อีกหนึ่งในสามอาจจะคิดคิดก่อนนะครับ อีกหนึ่งในสามอาจจะต่อต้านเลยก็ได้งั้นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นผู้นำจะต้องเห็นครับ จากการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็เกิดผลกระทบ เปลี่ยนก็จะเกิดผลกระทบครับ ทั้งขึ้นทั้งล่องครับ นี่คือความท้าทายของผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจคาดเดาได้ล่วงหน้า บางครั้งเรารู้ครับว่าจะเกิดผลกระทบอะไร และมีอีกหลายเรื่องครับที่เราคาดไม่ถึง ในจุดนี้แหละครับ ผู้นำเตรียมตัวกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงเพิ่มเติมอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของการจัดการอารมณ์เชิงลบของตัวเองเรื่องของ อี คิว เพราะอะไรครับ เพราะผู้นำจะต้องเข้าใจตัวเองและเข้าใจทีมงาน พร้อมกับจัดการอารมณ์เชิงลบของตัวเองกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ด้วยครับทำให้ทีมงานครับเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงคำว่าเผชิญนั้นดูเหมือนกับร้ายแรง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมให้ทีมงาน เผชิญก็คือไม่ได้ทำให้เขาเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงมันสำคัญมันจำเป็นและต้องยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่สามารถพาเขาไปได้ครับเพราะคนปฏิบัติต้องเป็นเขาครับ ดังนั้นการทำให้ทีมงานเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผู้นำจะต้องชี้แจงครับว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียให้ทีมงานเข้าใจครับ การบริหารการเปลี่ยนแปลงอย่างมีคุณภาพครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความท้าทายเช่นเดียวกันไม่มีใครคาดเดาได้หรอกครับว่าจะต้องบริหารอย่างไรถึงจะ เกิดคุณภาพบนการเปลี่ยนแปลงนั้นเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดของสไลด์การบริหารการเปลี่ยนแปลงอย่างมีคุณภาพกันอีกครั้งหนึ่ง แต่อยากให้ผู้นำการเปลี่ยนแปลง Adaptive Leadership มองเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเราเลี่ยงไม่ได้ เป็นเรื่องท้าทายครับ ถ้าเราพยายามหาสาเหตุว่า อะไรมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วต้องไปแก้ที่สาเหตุไม่ใช่ครับการเปลี่ยนแปลงไม่มีสาเหตุครับการเปลี่ยนแปลงเป็นเหตุการณ์ที่มาเผชิญกับเราแล้วและอยู่ที่เราเลือกแล้วครับว่าเราจะไปต่อบนสถานการณ์นั้นอย่างไร ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดตัดสินใจของผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับ